โอ้โห อืม ตูตูตู <laughs> ว้าว Hello everyone everywhere สวัสดีครับทุกคนนะครับจากลูกอีสานพากินพาเที่ยว วิวอ่ะพี่น้องมาเนื้อแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องอีกคือเก่าครับ นี่พี่น้อง ย่างไส้หมูครับนี่โอ้โห เป็นพวงเลย มา กับน้ำจิ้ม เนี่ยน้ำจิ้มแซ่บๆผักเคียงหลายๆอ่ะบรรยากาศดีๆคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้อาจจะมาค่ำยังน้อยอ่ะลุยๆพี่น้องหิว <laughs> ขออนุญาต อ่า คุยคุยเลยนี่โอ้โห อืม อ่ะพี่น้อง แซ่บๆกัน อืม ไม่ได้กินโดนนะพี่น้อง อ่ะขออย่าใส่มือ อืม หอมแผ่วหอมหอม มะระขี้นกพี่น้อง อืม บรรยากาศมื้อนี้อ่ะ มาคำหนึ่งมาพี่น้อง อืม ชมเลย อืม ผักแพรวหอมๆใส่แล้วพี่น้อง อืม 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 เอา เดี๋ยวครับพี่น้อง มืดหรือไหม อืมน้อง มือเป็นไส้ ไส้ตันพี่น้อง ไส้หมู ตัวโดนเลยกิน น้ำจิ้มอ่ะไอ้ข้ามจิ้มซีฟู้ดเท่าไหร่ อืม เปรี้ยวน้ำมันมาเอา เข้ากันครับกับบรรยากาศในเมือง อ่ะแต่ถือว่าเป็นเมนูง่ายๆครับเมนูง่ายๆแซ่บๆมาว่าฝากพี่ตอนนอกนะครับละ ไส้ย่างไส้ตันย่างนี่ อ่ะเดี๋ยวลุงจะไปกินต่อครับบรรยากาศมันค่ำแล้วพี่น้องเนี่ย ฝนกับอะไรเอ้าผู้ใดมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงวันด้วยครับเดี๋ยวคลิปหน้าพอไหมผมสวัสดีครับ ปูนปูน